ทานสูตรเบกกิ้งโซดาและโยเกิร์ตตลอดไปได้ไหมคะ อันตรายไหม
สูตรโยเกิร์ตใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะดิจะบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันเป็นอาหารที่ทุกคนควรจะทานแล้วก็ควรที่จะอยู่ในลำไส้เราทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าคือโยเกิร์ตเนี่ยเขาเป็น Probiotic คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายที่ร่างกายเราควรที่จะมีตัวนี้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาที่เราทานอาหารหลัก มันจะมีจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีอยู่สะสมค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบท้องผูกส่งผลต่อผิวพรรณต่างๆ ระบบขับถ่ายเราไม่ดี แล้วบางคนเป็นกรดไหลย้อนอีก คือมันพ่วงไปด้วยระบบย่อยต่างๆในร่างกาย มันทำให้แบบร่างกายเรามันรวน พอเราปรับสมดุลคือเติมจุลินทรีย์ชนิดดีให้กับร่างกาย อยากให้ลองหาโยเกิร์ตมาทาน หรือถ้าใครไม่ทานโยเกิร์ตก็อาจจะหาเป็น Probiotic ชนิดอื่นก็ได้ จริงๆอาจจะบอกว่าโยเกิร์ตทานได้ทุกวันไม่มีปัญหานะคะ พอเราทานเข้าไปแล้วอ่ะมันไปเจอกับ Prebiotic ที่เราทานเข้าไปด้วย มันก็จะทำให้ระบบสมดุลในลำไส้ของเราอะดีขึ้น แล้วมันก็ไปแก้ได้หลายโรคเลย แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย จริงๆแล้วเดี๋ยวก็ขอ confirm ว่าทานได้ทุกวันเลย แล้วมันเป็นอาหารที่ควรอยู่ในลำไส้เราเนี่ยแหละค่ะ